มีหนูตัวหนึ่งชื่อว่าเวนอม วันหนึ่ง ขณะที่เวนอมกำลังมุดหาของกินในห้องทดลองลับใต้ดิน มันสะดุดเข้ากับขวดน้ำยาสีดำที่มีป้ายเขียนว่า อันตรายห้ามแตะ แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เวนอมไม่สนคำเตือน มันเลียของเหลวในขวดนั้นไปนิดเดียว แล้วทันใดนั้นเอง ร่างกายของมันก็เริ่มเปลี่ยนไป เวนอมตัวใหญ่ขึ้น ฟันคมยิ่งกว่าเดิม และขนของมันเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท มันกลายเป็นหนูเวนอม หนูตัวพิเศษที่มีพลังเหนือธรรมชาติ เวนอมพบว่ามันสามารถกระโดดได้สูงเท่ากำแพง ปีนได้เร็วเหมือนแมงมุม และสามารถขู่แมวทุกตัวในเมืองให้หนีเตลิดได้ มันรู้สึกยิ่งใหญ่และสนุกกับพลังใหม่นี้ จึงเริ่มออกสำรวจเมืองโดยไม่เกรงกลัวใคร เวนอมไล่จับผู้ร้าย เอาไปส่งให้ตำรวจ เวนอมจับแม้กระทั่งตำรวจ และจับแม้กระทั่งคนเดินผ่าน เวนอมปีนขึ้นไปบนตึกสูง นั่งนึกถึงอดีตที่เคยถูกรังแก เวนอมเคยถูกรังแกโดยผู้คนหลากหลาย เวนอมพูดขึ้นมาว่า จากนี้ไป ฉันจะเป็นราชาของเมืองนี้ เวนอมตั้งเป้าจะเป็นราชาของเมือง มันเริ่มใช้ใยแมงมุมช่วยเหลือผู้คนและสัตว์ในเมือง เช่น หยุดอาชญากรช่วยชีวิตคนจากอาคารไฟไหม้ และแก้ปัญหาต่างๆ ผู้คนและสัตว์เริ่มยอมรับในความกล้าหาญของหนูเวนอม เมื่อเกิดเหตุการณ์เพลิงไหม้ครั้งใหญ่ เวนอมใช้ความกล้าหาญช่วยชีวิตทุกคน จนได้รับการยกย่องให้เป็นราชาแห่งเมือง ไม่ใช่เพราะพลัง แต่เพราะหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของมัน เวนอมเลือกปกครองเมืองอย่างยุติธรรมจากยอดตึกที่มันรัก กลายเป็นผู้นำที่ทุกคนเคารพและรัก มีลูกเป็ดตัวหนึ่ง มันชอบนั่งมองท้องฟ้า และเล่นน้ำเงียบๆอยู่คนเดียว ไม่ว่าพี่น้องเป็ดตัวอื่นจะชวนไปเล่นด้วย เป็ดน้อยก็มักปฏิเสธเพราะมันรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจมัน วันหนึ่ง เป็ดน้อยรู้สึกเหงาจนทนไม่ไหว มันตัดสินใจเดินออกจากสระน้ำเพื่อหาสิ่งที่จะทำให้มันไม่เหงา ระหว่างทางมันเจอกระรอกน้อยที่กำลังเก็บถั่ว กระรอกเห็นเป็ดน้อยจึงทักทายว่า
เธอดูเศร้าจัง ทำไมไม่ลองมาเล่นกับเราล่ะ
เป็ดน้อยส่ายหน้าแล้วพูดว่า
เราไม่เหมือนใคร เล่นกับใครคงไม่สนุกหรอก
กระรอกได้ฟังจึงยิ้มแล้วพูดว่า
ลองเปิดใจเล่นกับเราดูก่อนสิ แล้วจะรู้ว่าความสนุกเกิดขึ้นได้ทุกที่
เป็ดน้อยลองเล่นวิ่งไล่จับกับกระรอก และพบว่ามันสนุกมาก ต่อมามันเจอกับกระต่ายและชวนเล่นกระโดดแข่ง เป็ดน้อยเริ่มรู้สึกมีความสุข สุดท้ายเป็ดน้อยกลับมาที่สระน้ำ มันชวนพี่น้องเล่นน้ำด้วยกัน และพบว่าการเปิดใจยอมรับผู้อื่นทำให้มันไม่เหงาอีกต่อไป มีชายคนหนึ่งชื่อว่า ลุงตู้ ลุงตู้อาศัยอยู่คนเดียวในบ้านหลังเล็กๆ เขาเป็นคนที่รักธรรมชาติมาก วันหนึ่งเขาเห็นว่าดินรอบๆหมู่บ้านแห้งแล้ง และต้นไม้ก็แทบไม่มีเหลือเลย ถ้าไม่มีใครทำ ฉันจะทำเอง ลุงตู้พูดพร้อมกับหยิบจอบ และเมล็ดพันธุ์ต้นไม้ขึ้นมา วันแรกลุงตู้เริ่มปลูกต้นไม้ทีละต้น ทุกวันเขาจะหิ้วน้ำไปรดต้นไม้และพูดกับมันว่า โตไวๆนะ เจ้าต้นไม้ ลูกหลานในหมู่บ้าน จะได้มานั่งใต้ร่มเงาของเธอ คนในหมู่บ้านเห็นลุงตู้ทำก็หัวเราะ และพูดว่า ปลูกไปทำไม ปลูกไปก็ตายเปล่า แต่ลุงตู้ไม่สนใจ เขายังปลูกต่อไปด้วยความเชื่อมั่น เวลาผ่านไปหลายปี ต้นไม้ที่ลุงตู้ปลูกก็เติบโต กลายเป็นป่าเขียวชอุ่ม ร่มเงาทำให้หมู่บ้านเย็นสบาย ฝนก็ตกตามฤดูกาล คนในหมู่บ้านต่างพากันขอบคุณลุงตู้ ลุงตู้ยิ้มและบอกว่า บางสิ่งเริ่มต้นจากหนึ่งคนเล็กๆ แต่ก็เปลี่ยนแปลงโลกได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเริ่มต้นทำสิ่งดีๆ ไม่จำเป็นต้องรอใคร เพียงแค่เราเริ่มลงมือ โลกก็เปลี่ยนได้